เด็กเกษตร เด็กเกษตร
เด็กเกษตร
เด็กเกษตรค่ะ
เด็กเกษตร
เด็กเกษตรครับ
ครับผมสวัสดีครับผมชื่อนายราชันปัญญาคงครับชื่อเล่นชื่อบิ๊กครับผมปวส2ครับ จบแล้วผมว่าจะไปต่างประเทศต่อเลยครับ ได้มิตรไมตรีครับผมได้สายสัมพันธ์แล้วก็ได้ประสบการณ์ ก็ตัดสินใจมาก็คิดให้ดีครับคิดให้ดีครับ
คิดให้ดีครับ
เด็กเกษตรครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อไมค์ค่ะ เรียนอยู่อุตสาหกรรมปี 3ค่ะ
จบปีนี้
จบเนทเก้ค่ะ
จบเนทเก้ค่ะ
คือได้ความรู้ค่ะ ได้เล่นได้ลุกนั่งได้ ต่างๆนานาค่ะได้ทุกอย่างเลย เรียนค่ะเรียนสบายมากลุกนั่งสบายมากค่ะ
ลุกนั่งสบายมากค่ะ
เด็กเกษตรค่ะ
ชื่อแบข้าวค่ะ เรียนพืชศาสตร์ค่ะจบปวชที่นี่แล้วก็จะเรียนต่อปวสที่นี่ หนูว่าเรียน พืชศาสตร์ที่นี่เราจะได้ทั้งประสบการณ์ เราได้ไปฝึกประสบการณ์แล้วเราก็จะได้ มีความรู้ไปประกอบอาชีพแล้วก็ต่อยอดในอนาคตข้างหน้า ก็ มาเรียนกันเยอะๆนะคะ
เธอสวย
เด็กเกษตร
ครับสวัสดีครับชื่อทวีสิทธิ์นะครับอยู่แผนกวิชาพืชศาสตร์ครับตอนนี้ก็จบในระดับปวสนะครับ จบไปผมคิดว่าในใจนะผมอยาก ที่จะต่อยอดเรียนต่อ ก็ ฝากน้องๆครับให้มาเรียนต่อนี่ก็ได้นะครับก็ได้ทั้งความสนุกได้ทั้งเพื่อนนะครับได้ครบจบนะครับการเรียนการสอนก็ดีนะครับเครื่องมือในการเรียนก็ครบนะครับ อย่างแรกครับ ได้เพื่อนเลยครับ ได้ความรู้ครับกับสิ่งที่เราไม่เคยเรียนครับในเกษตรนะครับแล้วก็ได้มาเรียนที่นี่ครับก็เรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับ สุดยอดที่หลีครับเด็กเกษตรครับ
ชื่อพงศกรครับชื่อเล่นชื่อต้าครับ จบแล้วน่าจะใส่สูทนอนเล่นอยู่บ้านครับ เรียนดี ลุกนั่งสบายครับ
ลุกนั่งสบายครับ
ได้ ความอดทนครับ เด็กเกษตร
นางสาวกรวรรณยศคำลือค่ะจากแผนกอุตสาหกรรมเกษตรค่ะชื่อเล่นมิ้นค่ะ มิ้นมิ้นมิ้นค่ะ จบแล้วไปทำงานต่อเลยค่ะ ได้ประสบการณ์เยอะแยะค่ะหนึ่งคือทักษะการพูด การเรียนการศึกษาต่อได้หลาย ๆ อย่างเลยค่ะ ได้เพื่อนใหม่ ๆ ได้ความรู้ใหม่ ๆ ได้อะไรเยอะเลยค่ะ ฝากถึงน้องๆที่อยากฝากให้น้องๆเก็บเกี่ยวประสบการณ์ ให้ได้เยอะที่สุดที่ดีกับตัวเรา ประสบการณ์ทุกอย่าง เราได้เอานำไปใช้หมดเลยค่ะ เด็กเกษตรค่ะ
ชื่อบีค่ะ นางสาวพิยดาคหาศรีค่ะ ปวส2แผนกวิชาพืชสัตวศาสตร์ค่ะพืชสัตวศาสตร์ค่ะ มีแผนว่าจะเรียนต่อแล้วก็ทำงานควบคู่ไปด้วยค่ะ รู้สึกอบอุ่นเหมือนบ้านหลังที่สองค่ะ เพราะว่าเข้ามาเรียนที่นี่ตั้งแต่มัธยมต้นแล้วค่ะแต่มัธยมต้นแล้วค่ะแต่มัธยมต้นแล้วค่ะอ๋อมัธยมปลายค่ะ มาใช้ชีวิตที่นี่5 ปีแล้วค่ะ เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองค่ะ
เหมือนเป็นบ้านหลังที่สองค่ะ
อยากเชิญชวนให้น้องๆมาเรียนในสายงานเกษตรนะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะ ตลาดแรงงานคือต้องการสายเกษตรมากค่ะ ไม่ได้ลำบากอย่างที่คิดนะคะ อยากให้มากันเยอะๆค่ะ เรียนโครงการวิจัยค่ะ เด็กเกษตร
ผมนายชยากรสมณีครับ ชื่อเล่นน้ำครับ ฝากบอกให้น้องๆตั้งใจเรียนและแบบเป็นแบบ เห็นพี่เป็นแบบอย่างครับ
เห็นพี่เป็นแบบอย่างครับเห็นพี่เป็นแบบอย่างครับ
ตั้งใจเรียนแบบเข้าแถวเข้าอะไรให้ครบครับทำกิจกรรมให้ครบครับ มีประสบการณ์ในด้านการเลี้ยงสัตว์ครับ ทำงานเกษตรต่างๆครับ จบแล้วเว้ยเด็กเกษตรครับ ครับ